10 อันดับตกปลาไม่ได้ปลา ขึ้นชื่อว่านักตกปลา จุดมุ่งหมายหรือรางวัลที่ต้องการ ก็คือโทรฟี่ ปลาเกมปลากินที่คาดหวังไว้ แต่หลายๆ ครั้งที่ติดขึ้นมากับปลายสาย กลับไม่ใช่ปลาชนิดใดๆ แต่เป็นสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นติดขึ้นมาแทน ซึ่งบางชนิดโอกาสจะติดมาน้อยมาก และจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง ไปชมกันครับ อันดับที่ 10 เต่า โดยส่วนมากเต่าจะพลาดท่าติดขึ้นมากับเหยื่อสดหน้าดินที่มันคิดว่าเป็นอาหาร รวมไปถึงเหยื่อปลอม พวกหนอนยางปลายางที่ผ่านหน้ามันมาพอดี เมื่อเอาตัวขึ้นมาได้ควรรีบปลดเบ็ดแล้วปล่อยกลับคืนแหล่งน้ำไป อันดับที่ 9 ปู เจ้าปูนาที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำแหล่งหมายที่นักตกปลากำลังตก เมื่อเห็นมีเหยื่อหน้าดินตกลงมากองที่พื้น มันก็จะรีบว่ายรีบเดินเข้าไป สังเกตแล้วคีบเหยื่อกินเข้าปาก ด้วยความตะกละตะกราม จนพลาดคีบเบ็ดเข้าปาก หรือพอดีกับจังหวะการวัดคัน ตาเบ็ดก็เกี่ยวมันขึ้นมาพอดี รวมไปถึงเหยื่อปลอมพวกดำลึกหรือกระดีที่ลากมาจนถึงพื้นที่มันอาศัยแจ็คพอตมาเกี่ยวมันขึ้นมาพอดี อันดับที่ 8 หอย หอยที่มักติดมากับเบ็ดก็ทั้งหอยตัวใหญ่ๆอย่างหอยโข่งหอยเชอรี่หอยปังไปจนตัวเล็กๆอย่างหอยขมหากติดมากับเหยื่อสดหน้าดินก็มักเป็นการเข้าไปกินเหยื่อแล้วอาจตกใจปิดฝาทำให้ติดเบ็ดขึ้นมาด้วยหากเป็นการตีเหยื่อปลอมก็มักเกิดจากบุพเพสันนิวาสชักนำพาตาเบ็ดเหยื่อปลอมมาเกี่ยวพอดี อันดับที่ 7 งู งูนั้นมักจะติดมากับการตกทุ่นลอยเหยื่อเป็นด้วยพวกลูกปลาหรือปลาเหยื่อต่างๆรวมไปถึงการตีเหยื่อปลอมผิวน้ำซึ่งมันคิดว่าเป็นเหยื่อกบเขียดในธรรมชาติก็รีบเลื้อยเข้าฟัดรัดกินหากเป็นพวกงูไม่มีพิษอย่างพวกงูปลางูลายสองูหัวกะโหลกยังพอทำใจปลดได้แต่ถ้าเป็นงูพิษงูเห่างูจงอางก็แทบจะทิ้งคันวิ่งกันเลยทีเดียว อันดับที่ 6 กบ กบนั้นอาจมองว่านิ่งๆติ๋มๆแต่จริงๆแล้วมันมีสัญชาตญาณนักล่าอยู่ในตัวกินทุกอย่างที่ผ่านหน้าแม้แต่พวกเดียวกันดังนั้นเมื่อมันมองเห็นเหยื่อผิวน้ำผ่านหน้ามันมาจึงกระโดดหรือว่ายไล่อย่างไม่ลังเลแต่ก็ยังดีที่กบเป็นเมนูอร่อยอีกเมนูหนึ่งหากได้มาก็ไม่เสียเปล่า อันดับที่ 5 ตัวเงินตัวทองเจ้าตัวเงินตัวทองมักจะเข้ามาก่อกวนกินเหยื่อสดต่างๆทั้งหน้าดินและทุ่นลอยและแม้กระทั่งเหยื่อปลอมมันก็ไม่ละเว้นเมื่อติดเบ็ดมันจะใช้หางฟาดน้ำกระจุยกระจายเพื่อให้หลุดพ้นจากการพัฒนาการถ้าชุดอุปกรณ์ไม่แข็งแรงพอก็มีหักสะบั้นพังกันไปข้างกว่าจะปล้ำปลดปล่อยมันได้ในแต่ละครั้งก็เหนื่อยหอบกันไป บางครั้งไม่ทันได้ปล่อยมันก็ดึงสายขาดไปด้วยพละกำลังของมัน อันดับที่ 4 จระเข้ จระเข้นั้นถือเป็นโทรฟี่ที่ไม่ค่อยมีใครอยากพบเจอ หลายๆ ครั้งที่นักตกปลาบ้านเราตกได้ลูกจระเข้หรือจระเข้วัยรุ่นได้ตามหมายธรรมชาติ ซึ่งไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันหลุดมาจากฟาร์มเลี้ยง หรือเป็นลูกที่เกิดจากพ่อแม่จระเข้ในแหล่งน้ำนั้น ตกไปก็ต้องระแวงไปว่าจะโดนงาบลงไปปาร์ตี้ใต้น้ำเมื่อไหร่ อันดับที่ 3 นก ตกปลาแต่ได้นก ช่างเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อหรือจะน่าขำดี ที่เราตกปลาในน้ำแต่ได้นกที่อยู่บนฟ้า โดยส่วนมากนั้นจะเป็นพวกนกที่คิดว่าเหยื่อปลอมหรือเหยื่อเป็นเหยื่อในธรรมชาติของมัน มันก็จะพุ่งลงมาจากท้องฟ้าโฉบเหยื่อพลาดท่าก็เกี่ยวเบ็ดของนักตกปลาไป หรือจังหวะนรกขณะที่เรากำลังตีเหยื่อแล้วนกบินผ่านมาพอดี อาจโดนเบ็ดจากตัวเหยื่อปลอมเกี่ยว หรือสายเอ็นไปพันโดนปีก ซึ่งก็มีนักตกปลาเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆ อันดับที่ 2 ค้างคาว อีกหนึ่งสัตว์ปีกที่ถือว่าโอกาสน้อยมากที่จะมาติดเบ็ด เพราะมันจะออกหากินในช่วงเย็นใกล้มืดเป็นต้นไป จึงมักพบเจอเหตุการณ์เหล่านี้ในกลุ่มนักตกปลาที่ตกปลาช่วงเย็นๆและกลางคืน โดยส่วนมากจะบินโฉบจับเหยื่อปลอม ขณะที่นักตกปลาหวดเหยื่อออกไป หรืออาจชนกับสายเอ็น อันดับที่ 1 ศพ เหตุการณ์หลอนๆแบบนี้คงไม่มีนักตกปลาท่านไหนอยากพบเจอ หลายๆ ครั้งที่มีข่าวนักตกปลาตีเหยื่อไปแล้วเบ็ดเกี่ยวศพผู้เสียชีวิตขึ้นมา ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้อาจทำให้นักตกปลาจิตอ่อนขวัญหนีดีฝ่อสติเตลิดได้ เมื่อพบเจอเหตุการณ์แบบนี้คนเดียว ควรตั้งสติถอยออกมาจากจุดเกิดเหตุ หาจุดที่มีคนที่ใกล้ที่สุด แล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ครับ เหล่านี้ก็เป็น 10 อันดับตกปลาแต่ไม่ได้ปลา แต่ได้สิ่งมีชีวิตอื่นๆแทน ซึ่งก็อาจมีเหตุการณ์อื่นๆ ที่นักตกปลาตกได้แตกต่างไปจากนี้ ทั้งสิ่งมีชีวิต และสิ่งของไม่มีชีวิต ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ตื่นเต้นขำขัน เก็บเป็นความทรงจำเรื่องราวชีวิตของเราต่อไป ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Shopee Lazada และร้านเหยื่อปลอมน้องใหม่ ทีบีลัว ทาง TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ